ยากไปยากไปโอเค เดี๋ยวพี่จะให้เขียนตัวเลขใครรู้ใครเคยเล่นบิงโกมั่งใครเล่นบิงโกเป็นยกมือ ใครที่เล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวถามเพื่อน เดี๋ยวพี่จะบอกตัวเลขนะครับ
ครับสวัสดีครับผมครูเก่งไกเดอร์นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนเขากะลานะครับมาร่วมกิจกรรมกับ
ตัวเลขจะมีทั้งหมด เอากี่หลักดี
แล้วแต่พี่ตั้งเลย
พี่ๆเขานะครับวันนี้เขานำจักรยานนะครับมาแจกน้องๆกันด้วยนะ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจพี่
ครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะทำการบินพารามอเตอร์นะครับเพื่อไปแจกสิ่งของให้กับเด็ก
ขอ 5 หลักครับโอเค
ๆด้วยนะครับ
ทุกคนเขียนตัวเลขไว้ 5ตัวเลขครับ
และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ วันนี้ก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ
5ตัวเลขครับ
ดังนั้น
จะเลขอะไรก็ได้นะครับเขียนไว้5 เลขครับ
หากว่าท่านเป็นคนหนึ่งนะครับอยากจะเล่นกีฬาพารามอเตอร์นะครับท่านต้องคำนึงเรื่องของอากาศด้วยนะครับ
นี่หนูชอบกันนะครับชอบเลขอะไร
เขียนไว้ 5
หากว่าท่านจะเล่น
เขียนไว้ 5 เลข
เลข
นะครับหากลมแรงเกินไปเนี่ยท่านอย่าเล่นนะครับ
จะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ได้ครับแล้วแต่เขียนไว้5 ตัว
เพราะว่า อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะบินแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการแจกของให้กับน้องๆที่
เงินรางวัลของเกมนี้ 4,000 บาท
โรงเรียนเขากะลาแห่งนี้ครับ
พี่ฝังใจอะไรกับ 4,000 แล้ว เขียนเลขอะไรก็ได้นะครับ5ตัว เขียนใครเขียนเสร็จแล้วนะครับยกมือขึ้นเลยพร้อมแสดงว่าพร้อมจะเล่นเกมครับ
โอ้โหยกมือทั้งแม่ทั้งลูกเลยฮะคู่เนี้ย
ไม่ ใครที่อยากได้ตุ๊กตานะครับเขียนตัวเลขลงไว้เลยเขียนตัวเลขไว้ในสมุด
ตัวอะไรเลขอะไรก็ได้ที่เป็น
ตัวเลข5ตัวนะครับเขียนเอาไว้เลย
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมยกมือพร้อมยกมือใครพร้อมยกมือ
พร้อมจะเล่นยกมือครับยกมือ
อ้าวโอ้โหแล้วที่ไม่ยกมือนั้นไม่พร้อมหรือยังไงวะเนี่ย
kengglider.com ครับไปแล้วครับลมแรงครับ ตอนนี้ต้องรีบไปแจกของเด็กๆที่โรงเรียนอยู่บริเวณใกล้ๆต้องรีบไปแล้วครับ ครับ ครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเขากะลานะครับ มีกิจกรรมของจักรยานด้วยครับเราก็มาช่วยน้องๆเขาครับเดี๋ยวเอาร่มบินมาครับ เดี๋ยวเอาร่มบินตรงนี้ให้เด็กๆเขาดูด้วย
สาวน้อยสาวใหญ่เตรียม
เอาใครบินบ้างแล้วนี่เนี่ย
นมัสการหลวงพ่อนะคะ
จับได้เฉยนะโอ้จับได้โอ้ดีครับ ไปครับไปครับ
นั่งพักตามอัธยาศัย
ดีครับดีครับมาช่วยน้องๆด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวเอาเครื่องตั้งตรงนี้เลย ใครอยากจับอยากเล่นให้เล่นเลยนะครับวันนี้
ไปสวัสดีพี่นะขวัญด้วยลูก สวัสดีกันนะคะไปทักทายชี้ไปทักทายพี่เขา
เดี๋ยวเราวางตรงนี้ วางนี้เลย โอเคครับ อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้เด็กๆมาลองแล้วก็เอาร่มมา เหลือขนมด้วยนี่ เหลือใส่ต้องเล่นเกมหน่อยนะเดี๋ยวรอทางเด็กๆเข้ามาก่อนเนาะ จำได้ไหมเนี่ยจำครูได้ไหม ใครเอ่ย ใครเรียกต้องอะไรยูฮูด้วย นี่ น่ะ รู้ครับรู้ครับ สวัสดีอาจารย์ก่อน อาจารย์สวัสดีครับ โทษทีครับมาไม่ได้บอก ให้ใส่หมวกอันนี้ดีกว่า พอใส่แล้วจะบินได้ทันทีเลย สัญญากันนะถ้าใส่หมวกนี่ต้องกางมือออกสองข้างนะ กลับใช่ไหม โอเคไว้เดี๋ยวโทรหากันเนาะโอเคกันเจอใหม่ครับผมดีๆครับ เดี๋ยวให้ใส่ เดี๋ยวขนมมาขนมมา เดี๋ยวหาให้ใส่ นะเหมือนนักบินเลยนี่ เดี๋ยวรอแล้วรอแล้ว ดูหาฉันก็ชอบมา นี่ครับนี่นะ ชื่ออะไรนะครับ
ซาเล้งมาขนนะฮะเพราะ
อะไรนะฮะ
อุปกรณ์นี่เยอะกว่าจำนวนนักเรียนเยอะมากมายเลยนะครับ
เดี๋ยวเลยดัน <laughs> ชอบไหมหนูชอบไหมพารามอเตอร์เนี่ย เขาเรียกพารามอเตอร์นะ
ทางด้านจักรยานนะครับจักรยานก็เยอะนะครับจักรยานทั้งเก่า
โตขึ้นถ้าอยากเล่นเดี๋ยวครูสอนให้ จำครูได้นะถ้าครูไม่แก่ก่อน
นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์แต่ง
ครูเก่งไกเดอร์จำไม่ได้นะ
ส้มแดง
<laughs> พอแล้วเนาะเพื่อนมาเพื่อนมั่ง
โดยพี่ออฟกับพี่
ผัดกัน ใครจะเข้ามาบ้างเอาถอดหมวกให้เพื่อนด้วยค่อยๆถอดค่อยๆถอด
คุณอำนาจนะฮะ
ใครก่อน <laughs> ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวเล็กตัวชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
ประวัตินินเพชรค่ะ
พี่วันนิงเคปค่ะโอเคค่ะ
บายบายยิ้มนะครับชอบจักรยานให้แล้วก็รถเขาเขียวนะครับ
นั่นหนูเข้าไปในเครื่องนะหนูนั่งค่อยๆนั่งหันหลังนั่นแหละครับ ค่อยนั่งนะค่อยๆนั่งแรงไม่ได้เดี๋ยวมันคว่ำ <laughs> เราทำมือขึ้นด้วยชูมือขึ้น
วันนี้มากมายนะครับเอาดีใจครับพี่น้อง
ทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย
ชาวตำบลเขากะลานะครับ
มองเพื่อนด้วยมองเพื่อน
ก็ตำบลพระลอยนะครับ
นี่ เห็นไหมนี่ครับนักบินหญิงครับ
เขากะลา
อายุกี่ขวบคะ
นี่รถโดเรมอนนะเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะ
มีทุกอย่างเนี่ยรถโดเรมอนเนี่ยน้ำ
7 ขวบ 8 ขวบ 80
ใช่ครับ
ลำไยก็มีตรงนี้เห็นไหมคะ
70 <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปนั่งพักตรงนี้ค่ะกาแฟตอนเย็นแล้วก็จะมีคนบริการแถวนี้นะคะ
โอเค เปลี่ยนให้เพื่อนเพื่อนบ้างค่อยๆลุกนะค่อยๆลุก โอเคโอเค
สำหรับ
เดี๋ยวมีคณะครูกับ
ใครอีกใครอีก
ทางชมรมแม่บ้านนะคะมาช่วยงาน
เดี๋ยวเราต้องต่อแถวแล้วอย่างนี้ต้องต่อแถว
ในส่วนตรงนี้นะคะ
จับใส่เลยครับจับใส่
ท่านผอ.ครับ ไอ้น้ำลำไยใครที่เป็นเบาหวานอย่ากินนะครับ
เดี๋ยวฝากเลย ตากล้องไปหมดหายหมด
เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้น
อันนี้เป็นเบาหวานไม่ต้องกินอีกไหมคะเพราะมันเบาหวาน เบาหวานค่ะ
ค่อยนั่งนะค่อยนั่ง นั่งไปเลยนั่นแหละครับเอามือขึ้นตรงนี้ ใส่ตรงนี้
เมื่อกี้น้องก็แซวไม่มีใครช่วยเลยเขาบอกมีไหมนี่เนี่ยที่สดที่สุดเลยเนี่ยนะที่เห็นเนี่ย
ครับ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
จับกำมือกำมือ
วันนี้ผมจะ
ชูมือขึ้นด้วยชูมือขึ้นชูมือขึ้น นี่จับกำมือกำมือ กำมือนั่นแหละนั่นแหละ มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างตัวเลมอนป่ะ เหมือนตัวเลมอนเลย โอเคคนอื่นบ้าง มา เดี๋ยวถอดกล้องดีกว่านี่ ออกไม่ออกอีก
ครับ
อ๋อลูกที่รองนะฮะ
ได้ยินใช่ไหม มันจะเก็บเสียงไงลูก
พี่รองเนี่ยพี่รองนี่
ถ้าเรียกลุงนี่หูจะบอดทันที
ตัวเล็กตัวเล็กเร็วมาเร็วเร็ว มาแล้วครับมาลองแล้วครับลูก ไม่น่ากลัวหรอกลูกพารามอเตอร์หนูลองนั่งดูครับลองนั่งครับ นั่งเลยครับเนี่ยนั่งตรงเนี้ยครับเนี่ยลองนั่งดูเนาะปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันบินได้ไงเนาะเมื่อกี้
อ๋อครับผม
นั่งไปเลยครับนั่งทับเลยจึ๊บ เก่งมากครับเก่งครับเก่งมากเลย
ครับครับผม
ทำมือทำมือ
ครับครับ
ทำมืออย่างงี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใส่นี่
ครับ
โอ้งงๆครับงงๆครับรู้สึกยังอาการงงๆมึนๆตื่นหรือยังครับเนี่ย <laughs> เอาชูมือขึ้นชูมือขึ้น
ครับผม
ชูมือครับชูมือ ชูมือเงี้ยจะเป็นพารามอเตอร์
ขอเชิญครับท่านที่ปรึกษานะครับ
เจ๋งไหม เนี่ยมันบินได้ไงเมื่อกี้เห็นไหมมันขึ้นอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้
เห็นแล้วชื่นใจ
อ่ะพอแล้วเนาะ
เนาะ ก็กล่าวคำว่าเห็นภาพและชื่นใจกับ
พอแบ่งเพื่อนมั่งแบ่งเพื่อนมั่ง <laughs> ครับ
อะไรนะ
บอลบอลนั่งครับบอลนั่งครับบอลนั่งเลยครับ
ถีบจักรยานครับถีบจักรยานครับ
<laughs>
ถีบใส่น้ำครับ
บอลใส่หมวกด้วยน่ะใส่นั่นเลยบอลนั่นแหละครับ
นำโดย ครับ แล้วก็อีกหลายส่วนด้วยกันนะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยกล่าวครับ
นั่นแหละครับ บอลใส่หมวกด้วย มันจะเงียบเสียงหน่อยน้องบอลเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหูขาดหูขาด
ข่าว
<laughs> ทำมือขึ้นด้วย
ผู้ว่าผอ.
ชูมือนั่นแหละ
ได้
นี่คือท่านักบินครับ
ได้ประกาศกับบรรดาผู้ปกครองให้ได้รับทราบว่าวันนี้มีท่านผู้ใหญ่ใจดี นะท่านผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นความสำคัญ
ครับก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้มีจักรยานมาเยอะแล้วก็เด็กๆก็เยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะมีพิธีแจกของอะไรของเด็กๆนะครับ
ของโรงเรียน บ้านเขากะลาได้นำจักรยานมามอบให้แล้วก็สิ่งของอีกมากมาย นะครับได้ทราบข่าวแล้วก็ชื่นใจ
เพื่อนมาเพื่อนมั่งโอ้ค้างเลยครับค้างเลยหายใจอยู่ไหมเนี่ย
แล้วก็ดีใจกับการให้
ยังหายใจอยู่ใช่ไหม <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้บินเห็นป่ะบินแบบไหนมันทำแบบนี้ใช่ไหมเวลาบินเกี้ย
ของ วันนี้ก็มาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเครื่องลงเครื่องร่อน
นั่นแหละถูกต้องแล้วเพื่อนมั่งเพื่อนมั่ง คนอื่นมั่งคนอื่นมั่ง
นะครับมาให้เด็กๆได้ทัศนศึกษา
อ้าวใครขึ้นใครลองอีกใส่หมวกใส่หมวก หนูลองใส่หมวกครับ
ต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านมีให้กับสังคม
ใส่หมวกเลยครับ หัน แบ่งกันครับแบ่งกันโอ้โห
นะครับชื่นใจผมในนามของฝ่าย
เด็กเนิร์ดครับเด็กเนิร์ด
ผู้ปกครอง
จะบินแล้วครับ
ของโรงเรียนบ้านเขากะลานะครับชื่นใจ
ลองนั่งดูครับปุ๊บ ใส่ไหลด้วยนี่แหละเราจะไม่หล่นลงมาจากเครื่องบินนั่นแหละครับ
ในที่เห็น การแสดงออกในการให้นะครับความสุขที่แท้จริงของมนุษย์เรา
อันนี้นะครับ นั่นแหละครับ
นะครับเมื่อมีสิ่งที่ให้แล้ว
แต่ไม่หัวมันใหญ่
นะครับความสุขมันจะหาที่เปรียบ
ใช้ได้ใช้ได้เหมือนนักบินเลย
นะครับ ในจะเป็นวัน
อันนี้เหมือนท่าอีกาครับอีกาบินมากกว่า
สร้างคุณงามความดี
<laughs> ชื่ออะไรครับ
และให้ไว้กับสังคม
เซฟอายุเท่าไหร่ครับ
ให้กับลูกกับหลาน
เรียนปออะไรครับ
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเห็นแล้วก็ชื่นใจนะชื่นใจ
เรียนได้ที่เท่าไหร่ครับ ผู้หญิงผู้ชายครับ ชอบผู้หญิงผู้ชายครับ
เห็นภาพแล้ว
โอเคครับผ่านครับ
นะครับสำหรับทางด้าน ผู้ปกครองนักเรียน
นี่ครับจุดนี้นะครับเขาจะแจกจักรยานให้เด็กๆเราจะแจกพารามอเตอร์
ศิษย์เก่าโรงเรียน นะครับผนึกกำลัง ผนึกจิตผนึกใจผนึกกำลังและนำสิ่งทุกอย่างนะครับมาต้อนรับ ทางด้าน
วางตรงนี้นะครับวางตรงนี้ครับ
มาเหนื่อยๆก็อันดับแรกให้ทาน
ครับ
นะครับทานน้ำก่อนอันดับแรกนะ
ครับก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมที่โรงเรียนเขากะลานะครับซึ่งเขากะลาเนี่ยจะอยู่
น้องๆที่อยู่ด้านโน้นนะครับจักรยานจอดเรียบร้อยแล้วเชิญ
บริเวณที่ใกล้ขึ้นเขานะครับ ก่อนจะขึ้นเขากะลาเราต้องผ่านจุดนี้ก่อนนะครับซึ่งโรงเรียนน้องๆเนี่ยน่ารักมาก
ที่
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับบริเวณข้างในครับ เดี๋ยวเอาเครื่องมาตรงนี้
ครบ5ตัวครับครบ5ตัว
เลข5ครับใครมีเลข5ครับโอเคเลข5เอาเลข5ขีดไปหนึ่งขีด ขีดไปหนึ่งขีด ใครที่มีครบ5ตัว ต่อไปบิงโกแล้วรีบออกมาเลยครับ แต่เล่นกันเพื่อความสนุกนะครับ ห้ามโกง ยังไม่ ต่อไป